อัปเกรดไฟหน้า Camry เอส ยู วี ห้าสิบ ยังไงให้สว่างวันนี้มาบอกวิธีครับ ต้องบอกก่อนปัญหาเนี่ยคือตัวลูกแก้วตัวนี้นะครับที่เสื่อมสภาพจากการใช้งานเห็นไหมครับตัวลูกแก้วเลนเริ่มขุ่นและโรงงานผลิตลูกแก้วมาเป็นเลนขุ่นนะครับเห็นไหม การส่องมันก็ไม่ค่อยดีแทนใช้หลอดซีนอนนะครับในการให้แสงสว่างซึ่งปัญหาตรงนี้พอลูกแก้วตัวนี้มันเสื่อมสภาพนะครับเราจะถอดออก และอัปเกรดใหม่ซึ่งคันนี้ลูกค้าเลือกเป็น Osram Advance นะฮะนี่ผมให้ดูนะครับมีโลโก้ Osram นะฮะชัดเจนตัวนี้เป็นระบบเทคโนโลยี Bi แอล อี ดี นะครับนี่ ไม่มีหลอดไม่มีเวลานะครับเป็นชิป แอล อี ดี ฝังอยู่ในลูกแก้วและมีพัดลมระบายความร้อน อยู่ด้านล่างนะฮะตรงนี้ซึ่งตัวนี้ให้ความสว่างกว่ามากนะครับซึ่งคันนี้เนี่ยอัปเกรดแล้วมีการติดกรอบหน้าเลนเพิ่มเติมด้วยนะครับนี่หน้าเลนเดิมเหลืองนะฮะแต่ผมหยิบหน้าเลนใหม่ให้ดูนะครับ นี่เดี๋ยวเราดูหน้าเลนใหม่นะฮะแกะออกจากห่อเลยนี่ครับ เลยเปลี่ยนกรอบหน้าเลนใหม่นี่ครับเปรียบเทียบไปดูซึ่งของใหม่ก็จะเป็นของใหม่นะครับอันนี้เป็นพลาสติกโมเดลเดียวกัน นะฮะสามารถใส่ได้เลยนะครับแทนของเดิมคุณจะได้หน้าเลนใหม่กลับบ้านไปเหมือนกันนี่เดี๋ยวเรามาดูแสงตัวนี้ว่าสว่างกว่ากันยังไงนี่นะครับมา test ให้ดูกันจะๆนะครับจะได้ให้คุณลูกค้าหรือท่านผู้ชมทุกคนเห็นความแตกต่างว่าทำไมต้องอัปเกรดระบบโปรเจคเตอร์ Osram Bi แอล อี ดี นี่คือชุดซีนอนเดิมนะครับที่ลูกค้าใส่มานะฮะเป็นหลอดซีนอนผ่าน ballast นะครับ แล้วก็นี่คือลูกแก้วนะฮะผมให้ดูแสงแสงที่เห็นอยู่นี่คือแสงของโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับ Osram แต่แสงตัวนี้ นะครับข้างบนเนี่ยลางๆเห็นไหมนี่คือความแตกต่างนี่ให้ดูใกล้นะครับนี่ แสงแค่นี้เองนะครับนี่คือแสงจากตัวนี้ นี่โปรเจคเตอร์ตัวนี้นะฮะของเดิมโรงงาน แสงได้แค่นี้นะครับเพราะนั้นผมไม่แนะนำให้อัปเกรดหลอดนะเห็นไหมผมขยับแสงให้ดูอยู่เห็นไหมครับ นี่แสงมาแค่นี้เพราะต่อให้เราอัปเกรดหลอดไปนะฮะไม่เกิดผลเพราะตัวลูกแก้วด้านในมันเสื่อมสภาพ ทางที่ดีคืออัปเกรดระบบโปรเจคเตอร์ Bi แอล อี ดี นะครับอย่างคันนี้เลือก Osram งบประมาณ เก้าพันเก้าร้อย บาทแต่ตัวถูกสุดของผมมีนะครับอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทงานคุณภาพเกรดอย่างดีแต่ Osram ได้มาตรฐานครับนี่ที่สำคัญมาเป็นระบบ Bi แอล อี ดี สูงต่ำในตัวตกสูงครับ นี่ครับมีไฟสูงด้วยปล่อยครับ สูง ปล่อยเห็นนะครับความสว่างแตกต่างกันชัดเจนนะครับลูกแก้วเดิมแสงแค่นี้นะฮะนี่นะครับนิดเดียวเองฝากไว้ด้วยครับสำหรับใครสนใจเพิ่มความสว่างวิธีนี้ปรึกษาผมได้ครับเดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้จบที่สุดดีที่สุดและใช้งานได้ยาวนานที่สุดต้องที่ศูนย์บริการ Ohm Xenon ครับ ผมพาดูร้านนะฮะ ศูนย์บริการเรานะครับได้มาตรฐานนี่ครับ ศูนย์บริการใหญ่ที่สุดนะครับในย่านลำลูกกาไงฝากไว้ด้วยครับ